คิวแม่งถอยไปแล้วคิวถอยไปเอาควาเรียม เอ็กก็ตาย หมอตรง L ลุกตรง L นะ ตายลุกตายแล้ว
วอไม้ตายยัง
ยังวาไม่ยัง มิล่าล้ม
Slash behind you.
ตายหมด
Op 4 eliminated.
อ๋อฟิวโดนใครข้าง ล่างไม่รู้มั้ง
Friendly mission successful.
โดนเพื่อนหรือเปล่า
ไม่ช่วยเหลือ ได้แต้มมาด้วย assist
ดีนะเพื่อนบอกแล้วเชื่อเพื่อนถ้าไม่เชื่อเพื่อนคือตายฟรีเมื่อกี้
เสียงมันแถวเนี้ยตัวหนึ่งอะ
แถวหลังคากระเบื้องเนาะ
เรียบร้อยเพื่อนลง
Never trust the naked eye. Tracks are clean. I have a trail.
ต้องรีบแล้วต้องรีบแล้วดูเลยดูเลย
มาแล้ว
One OpFor remaining.
เข้าทางเพื่อนได้
เราเข้าบันไดดีกว่า
ตรงสเตย์
15 seconds remaining. 10 seconds.
ตายห่า
Op 4 eliminated. Friendly mission successful.
บ้าแล้ว เมบี
มันบอกบันไดเพื่อนเราก็เล็งอีกบันไดหนึ่ง <laughs> เล็งคนละบันได
ไม่กินไม่กิน โซเฟียตาย
เข้าห้องเขามั้ง ล้มหนึ่ง
จะตายเว็บตาย
One Op 4 remaining.
มุมนี้มุมนี้มุมนี้ living room living room living room หน้าเรานะใช้หน้าใช้หน้า
Op 4 eliminated.
ติด
Mission successful.
แล้วเมาส์เราแบบจะไปอยู่แล้ว ยิงขาไง
ไม่ทำไมลายมังกรสวยจังวะ
อ้าวไม่ซื้ออ่ะ พรุ่งนี้วันสุดท้ายนะ
สวยเหรอสีขาวอ่ะนะ
ไม่เอา
มันมาจาก
เออก็เมื่อกี้ ที่ไอ้ บุญมันสวยอยู่นะ
Operation Bot Kit
มันได้จากตัวอะไรบ้างอ่ะได้
ทุกตัวไปเป็น skin seasonal ใส่ได้ทุกปืน
โดนนะโดนโดน มันไม่ได้เลนไว้
เพื่อเราตายไหนวะ
โล่งบนโล่ง บน
ทุบก่อน
เขียวอยู่นี่
กีฬาตาย
เขียวอยู่ที่ปิงนะเขียว
เขียวอยู่แถวเนี้ยล่าสุด
เดี๋ยวตายสีคานมาสีคานลงมา
สวย อย่าเพิ่งคานอยู่คาน
ไนโอเซล ไม่เป็นไร
โอ้โหจะหลบพ้นอยู่แล้วอีกลอง
ถ้าเทพจัดคือต้องไอ้นี่เว้ย
Op 4 last
คือต้องยิงอ่ะถ้าเทพจัดยิงไนโอ
นิ้วอยู่ในห้อง
Bomb has been located.
เซลยิง
ไหนวะมันอยู่ไหนวะ
ไม่รู้เหมือนกันอะ
โล่ง
meeting มั้ง เบียร์ตามโซเฟียไปเลย
ในเบียร์วาง
Defuser is online and active.
เล็งคนละทางกันโอ้นี่ทางหลายทางนี่หว่า
Op 4 eliminated.
หายหมดแฮทเฮิร์ตไม่เรียนทุบปุ๊บยิงหมดเลย
Friendly mission successful.
เดินติดอะไรอะ
เดินติดไม้มั้ง
Op 4 found a bomb. You must defend it.
มาบริกตาย
I'm reloading.
เดี๋ยวจะ เรียบเลย
โคตรเยอะ กี้มีอีกนะกี้
คนโลตัวเดียว
ตรงข้างนอกข้างนอกคนหนึ่งกี้เจอข้างหน้าสวย
เออแป๊บนึง
ซ้าย
อยู่ข้างนอกคนหนึ่ง ตรงนี้
ไม่ตัวตัวหนึ่ง
จะอยากเปลี่ยนทาง
ขึ้นหลังคา เหมือนจะเข้าห้องเล็กด้วย ห้องเล็กห้องเล็ก30 วิ ห้องเล็กมาบุญ
เออรู้
หน้าห้อง
15 seconds. Op 4
สวย
เจอตาย
last stop standing.
เหลื อนู้น
Time expires in 10 seconds.
ซ้ายมา
หลบได้นะ
คอนตัก
5 seconds to go.
ตายหมด
Op 4 eliminated. Mission successful.
ผมยิงกับหัวยิงฟอสก่อน เดี๋ยวโดนยิงโดนหัวใครที่อยู่ข้างล่างมากกว่าฟอสแตกหนึ่งฟอสแตกสองครับ
นี่ตรงนี้ตัวหนึ่ง
ตาย
ฟอสแตกสองแล้วนะพี่
ฟอ สล้ม
บุญ
ฟอสตาย
ระวัง
มอนตี้ห้องครัว
บันไดพี่บุญบันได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 ขึ้นบันไดขึ้นบันไดขึ้นพี่บุญ
บันไดครัวบันไดครัวป่ะ
บันไดครัวบันไดครัวขึ้นขึ้นขึ้น เข้าไปในห้องแตก
เอ็กโคตาย
แพนพี่หุ่นแพน ตัวอยู่ที่หุ่น แพนเข้ามาแพนเข้ามาแพน
อีกตัวอยู่ไหนอะ
ไม่รู้ครับ
ถามมันดิพิมพ์ถามมันดิอยู่ไหน
Where are you
บอกฆ่าตัวตายดีกว่า
เอา
4 neutralized.
อยู่นี่ไหม
โอเค
Successful.
บอกตายดีกว่าอย่างนี้ อ๋ออยู่ควาเรียม
อ๋อไม่จ่อแฮท มันไม่ได้จะตาย
น่าจะตายแหละน่าแบบเออตายตายไปเถอะอะไรเงี้ย
ไม่มันโลพี่บุญแล้วมัน
มันอ๋อโดนมันไม่น่าใช่มันเดินไปเหยียบไนโตเซลนะ
ไอ้กำแพงนั้นมันแตกข้างบนมันแตกมานิดนึงนะพี่เห็นนะมันยิงทะลุได้มันยิงทะลุได้นะเห็นนะมันแตกมานิดนึงแต่มันแตกข้างใน
ท่านตาย
ดึงก่อนที่บุญ
ตรงนี้ตัวนึงโอ้ยเชี่ยวิ่งขึ้นมาอีกโอ้โห เอลซี่อยู่ข้างบน
เลซี่อยู่ข้างบน ปาเทเชอร์ได้ไหมพี่ เอา
อุ๊ย
โดดลงมาแล้ว
อยู่ห้องครัว
One Op 4 remaining.
สวย
Down.
หลัง
เอ้ยมาแล้วอยู่ข้างหลัง
พี่หมุนหลัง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 
แผนไหม
ห้องน้ำ
แผ่นเหรอ
แผนเรียกได้
ขวาพี่หมุนมาแล้ว
หน้ามึง
สวย
สวย
ไอ้เหี้ยมันไม่ ยิงพอดี
Op 4 eliminated.
นั่นแหละพี่สวยละ แสดงว่ามันวิ่งอ้อมห้องน้ำไปอยู่ข้างหลังแน่เลย
มันไม่เห็นด้วย
บุญมึงไม่รู้ทิกว่าปะวางไอ้นี่แน่เลย <laughs> ไม่รู้ทิกเธอไหมอะไร
เคยวางแต่ไม่รู้ว่ามุมตรงนั้น
มันวาง
ไอ้ตรงมุม
มันต้องมัน
แนวตรง
ที่เคชอบ คอย
วางคือ
ประตูพี่บุญ
มึงวางแนวนอนอ่ะคือยังไงก็แตก
ใช่มันจะระเบิดสองฝั่ง
แตกข้างบนมันยิงข้างบนได้เว้ย
ใช่ใช่ นั่นแหละพี่เราได้
อีกแล้ว ทางเดิมมา
ไม่น่าตายระเบิดตก
สวย
มีหญิงนะพี่ตรงผม
เออรู้
กล้องแตก
โอ้ยเย็ดเค แพ้เบียด
ระเบิดตก
โอ้โหยิงไม่ตายของแม่ง ครึ่งหลอดแล้วพี่ยิง
ตาย
ตัวตายตายตรงประตูซ้ายประตูซ้ายพี่บุญ
เคโดนเคมอ
ลืมดูไอ้เหี้ย
ประตูซ้ายพี่บุญประตูซ้ายพี่บุญประตูซ้ายพี่บุญ
ระเบิดตกก่อนนะ
ไม่พี่ไม่ใช่ตรงนั้น
เออรู้ไอ้ตรงแถวมุมเลนฟอสทางฝั่งอโมริ
ใช่ใช่ มาโดนเข้าไปโดนเข้าไปเช็คโดนเข้าไปเช็ค
Op 4 has located a bomb.
ตีโดน มันมองหามึง
You know what to do.
เฮ้ยพี่สองตัวเลยตรงนี้สองตัวเลย
เฮ้ยยังไม่เข้า รอไปก่อน
สองตัวสองตัวสองตัว
ตีระวังแบ็คเบียดตี มึงกล้าห้าวไปไอสัตว์
หลังพี่ตี เข้าไปแล้วพี่ตีพี่ตี
ตีมันเล็งอยู่
พี่บุญอีกตัวหนึ่งพี่ บุญตัวนึง
Op 4 last stop standing.
ซ้ายใกล้ประตูหลักพี่ตี
One friendly remaining.
อุ้ยเฮียไม่ตายวะ
ซ้ายไกล
รอได้รอได้รอได้
รอดเหลือรอดเดียว
ระวังยัดระเบิดนะพี่บุญ
เหยียบระเบิดบุญตาย
กล้อง
เอาพี่บุญไปไหนอะ
เจอดิ
แตกหมด
เดินลอด
กล้องแตกหมด
โรเทตไง เล่นโดน เข้าไปแล้ว
เดินไปแล้วมั้ง
เดินแล้ว
อ้าว
โดนละ
หน้าเลนฟอร์ด
อ๋ออยู่นั่นเลยฟอส
ลองรูขวานะ
มัน
ซ้าย
อยู่แถวเลนฟอร์สไม่ใช่เหรอวะ
เปลี่ยนแล้ว
ขวาให้หมุน
ขวาปะ
ขวา
สวย
ใช่
Op 4 eliminated.
มัน
Mission successful.
พยายามจะเข้าไปชาร์จแหละ
อืม
จริงๆมันแผ่นได้นะถ้ามันคว้าไปเอาระเบิดรู้แล้วว่าอยู่นั้นอะ หรือว่ามันไม่รู้วะ
ไม่รู้คิดว่าพี่บุญกลางมั้งมาเล้งใครจะ
ของมันแหละมั้ง
เฮ้ย
พี่บุญไปไหนอะพี่บุญต้อง
เสาเยอะเสาเยอะ
ไม่ทันละ
อวยโดนระเบิดหญิง
โอ้ย
Friendly, last operator standing.
ขวาให้บุญขวาตัวหนึ่งขวาตัวหนึ่งขวาตัวหนึ่ง
พอรู้แตกปะ
ไม่เข้าห้องขวาไป
วาง
ใช่ไหม
นั่นน่ะ
ขวา
Op 4, last operator standing.
ที่เดิม ปะ แถวเดิม
ผมว่าขวา
ใช่ ขวา
ตาย
สวย
โอ้โหบุญเกือบแล้ว
ดีนะระเบิด
เกือบแล้วต้อง
บุญ
Hostiles eliminated.
เร็วกว่านี้ถ้าช้ากว่านี้คือตาย
มึงพี ไม่นี่อ่ะเมื่อกี้
บอกแล้วอยู่ขวาบน
แม่งยิงเต่ายิงแฟดยิงเฮียอะไรเข้ามาหมดเลย
สวยไปปลาช้าเกินถ้ามัน
เหมือนมันจะวางนะเมื่อกี้
ใช่เหมือนมันจะ
ไม่มัน
มันปล่อย
วาง
จะวางพี่แต่ว่าคิดว่านะมันออกมาพีคตายมันเลยปล่อย
มันปล่อย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้เมื่อกี้มันปาแฟดแล้วเหมือนมันจะวางต่อนะ
ไม่ห้องนั้นวางไม่ได้พี่มันจะออกมายิงที่บุญมันปาแฟมันจะพีค
เออมันแบบมันรอชาร์จมันน่าจะชาร์จเลย
อ๋อแปลว่ามันเปลี่ยนปืนไม่ทันเลยเปลี่ยนปืนกลับไม่ทัน
มันจะพีคออกมายิง
นั่นไม่ได้ว่าเราเดินวิ่งไปชาร์จไงนึกว่าเราจะเดินรออะไรเงี้ย เพราะ
เฮ้ยเข้ามาเลยเหรอ
Scan inbound. Starting your timer.
เข้ามาแล้วหน้าห้องนะ
โอ้
หายหมด
โหโดนยิงฟรีทะลุเข้าประตูแตก
ตายหนึ่ง
โดนยิงทะลุประตูตาย
Op 4 located a bomb. Protect it. Enemy drone dropping for scan.
ไอเบียร์หน้ามึงเมื่อกี้ลงประตูอ่ะ
ผมได้ตัวหนึ่งเติมไหม
พี่มานะเจาะ
ตายหนึ่งสีตายหนึ่งตายหนึ่ง
หลังโต๊ะ
ให้
เฮ้ยพี่ตีพี่เปิดจุด
Enemy drone is coming in for a scan.
รอ
Op 4, last stop standing.
ตายห่า รอต่อไปให้ตีระวัง
ลงมาแล้วพี่ตีซ้าย
ชินเจอ
อ๋อไอชิ้น
ชินที่อะไรไม่ใช่กู
Op
มึงอ่ะไอ้เหี้ย
เอาไม่ใช่ชินเหรอ
เออ
มึงอ่ะแหละเจอไอ้สัตว์
ไม่เห็นมี
มองเลยแต่ตาแรกเราว่าแล้ว
เว้ยเอ้ ย
ไม่เห็นมีคนอยู่ข้างหน้าสุด
ไอ้เหี้ย
นั่นมัน
กู
มึงอ่ะเจอไม่ใช่ก
เรา กับเบียู
เมื่อกี้เห็นชื่อใครอยู่ข้างหน้าสุดอะ
กู ชินชินไหนวะ
แล้ว
เจอ
เพื่อนเราเจาะกันชา
ตายหนึ่ง
ระวังคาเมล่านะครับ
เออ
Op 4 last stop standing.
คาเมล่าตัวท้าย
ยิงฟรีไปหมดแล้ว
Op 4 eliminated.
<laughs>
Friendly mission successful.
เฮ้ยหมุนเก็บเอ็ดไปเนี่ย
ไม่เอสสามตัว
อ๋อไม่ใช่นี่หว่า
ลงแล้วมันไม่เลนฟอนไม่เลนเลยไม่รู้ไปเลนไหนกันหมดเลยแบบบีชาร์จแบบโง่ๆเลยตุ้มแล้วแบบยังไม่รู้เลยว่าพังไปแล้วอะไรเงี้ย
เลนมันเลนในห้องกับกัญชาไงกัญชาก็เลนไม่ครบ
กัญชาไม่ต้องเลนห้องนั้นน่ะกัญชามันต้องปล่อย
ปาแฟดใส่มัสซี่มัสซี่มองหา
ไม่ได้ลงไปใต้ดินใช่ไหม ฟิว
Op 4 has located a bomb.
บันไดตรงเนี้ย มา
You know what to do.
ดูแบบ
นี่มันวิ่งลงมา
เจอ
ฟิวตายตัดฟิวไปได้ละ
แอดหน้าห้อง
ทางนี้มา
เอ้ยฮัลโหล ชุบ ไม่มีใครช่วยกูเลยกูใช้ลูกซองมันเข้าห้องไปแล้วแอดอ่ะ
อยู่ไหนอะ
จิบนะตายมันเก็บจิบนะได้
นี่ไง
โอ้เชียเลย
One friendly operator remaining. Op 4 last stop standing.
แล้วแอดเลือดเต็ม ไม่มีใครมาช่วยกูเลย
ห้องซ้าย
เออ
ห้องนั้นมันแปะเคโมหลังโล่ไปนะ
เออรู้
รอนี่ก็ได้นะ
อยู่หลังรถ อยู่หลังกระบังอ่ะ
มันจะชาร์จ
Friendlies
นอน
แล้วมันนอนทำไม
victorious.
มันข้ามไม่ได้เปล่าวะ
Hostiles eliminated.
หรือยังไง
มันนอนเข้าอ่ะดิ
น่าจะติดแหละ
ติด ติดซวยไปมันเลยคานมาตายฟรีไป
ไม่หรอกมันจะคานเข้ามาเว้ยมันจะคานในนี่
เป็นสเนคเลย
แต่อ๋อไอ้เฮียกูยิง คือใจด้วยต้องนั่ง ถึงจะเดินเข้ามาได้นะจ๊ะ
มึงต้องเล่นเป็นแซมเว้ยมึงถึงจะรอดนะครับ
The defuser is now secured.
อยู่แถวแพลตฟอร์มใหม่อ่ะ
You have located a bomb. You have dropped the defuser.
โอเค
บุญลงแพทไปบุญเจอ
รู้
หลัง ลูกซอง
Op 4 last operator standing.
อ้าวเหลือคนเดียว
ตัวไหนว่า เจ้านี้ปะ
ไม่เอาในบุญ
คีนะวะ
เอ้าโอเค
เข้าระเบิด โตคิดนาคี เจอ
เหมือนซิก้าเลยอะ
ของมันเจาะรูเชื่อมไว้อะ
พี่ก้า
โอเคสวย
Op 4 eliminated.
ยิงไม่ค่อยโดนเมาส์มันแบบจะพังอ่ะ แล้วมันเลยซูมเข้าซูมออกตลอดเลย
แล้วกู0 คิวแต่คือที่ <laughs> ไม่ที่โหล โอเค
มันได้ assist ไง
เออ
เล็กชุด
ไอ้เหี้ยแล้วแม่งคะแนนดำกูแค่30เองไอ้เหี้ย
มันเจาะไงมันเจาะอย่างเดียวเลยไง
กูลงไปแล้วเหี้ยไอ้ อาลีไออีล่าแม่งออกมาซัดลูกซองเต็มหน้าเลยไอ้เหี้ย
โดดออกมายิงเลย นอนเลย เราว่าแล้วมันเล่นมุมนั้นเราเลยไม่เดินไปไงแบบรู้ว่ามันเดินมันแน่ๆเลย